أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีจาก เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้อง ผู้รับชมรับฟังรายการแสวงหาความจริง ท่ามกลางความแตกต่างทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมชริฟวงศ์เสงี่ยมและท่านอาจารย์อามีนลอนา ท่านพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการจะบอกท่านพี่น้องนะครับในรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างก็คือว่า อัลฮัมดุลิลละห์รายการนี้ได้เปลี่ยน คนหลายต่อหลายคนนะครับ ที่มีแนวโน้มว่าจะไปเป็นชีอะห์ที่ยังไม่เข้าใจอะไรเนี่ย นะครับแล้วไม่มีผู้รู้เนี่ยที่จะมาชี้แจงได้นะครับไม่ทำหน้าที่ถ้าผู้รู้ที่ทำหน้าที่เราขอชื่นชมนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์รายการเราทำให้คนที่จะเป็นมีแนวโน้มจะไปเป็นชีอะห์นี่กลับมาเป็นอะห์ลิสซุนนะห์อย่างแข็งแรงมั่นคงมีความเข้าใจอย่างถูกต้องเลยอัลฮัมดุลิลละห์ และทำให้คนที่เป็นชีอะห์ส่วนหนึ่งเนี่ยกลับมาในแนวทางอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ อัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เปิดใจ รับฟังสัจธรรมความจริงเปิดใจทำใจให้อยู่ในสภาพที่เป็นกลางอย่าเอาความเชื่อตัวเองมาตัดสิน เอาความเชื่อที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยเอาตั้งกองเอาไว้ก่อนอย่าทึกทักว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง แล้วมาพิสูจน์กันว่าสิ่งที่คุณเชื่อ นั่นเป็นความจริงหรือเป็นความเท็จพิสูจน์มาพิสูจน์กันมาพิสูจน์ว่าคุณเชื่อสิ่งที่คุณเชื่อเป็นจริงหรือเท็จไม่ใช่เอาสิ่งที่คุณเชื่อมาทึกทักว่าเป็นจริงและอะไรที่มาทั้งหลายสิ่งที่หลักฐานอะไรจะกันแล้วแต่ที่มาค้านกับสิ่งที่คุณเชื่อคุณปัดหมดเลยว่าเป็นเท็จเพราะมันจะเพราะมันไปขัดกับสิ่งที่คุณเชื่ออันนี้ไม่ใช่ กรองสิ่งที่เรากรองสิ่งที่เราเชื่อไว้แล้วมาพิสูจน์ว่าความเชื่อที่เราเชื่ออยู่ตรงนั้นน่ะเป็นจริงหรือเท็จตรงนี้ต่างหากที่เป็นแนวทางในการแสวงหาสัจธรรมความจริง วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ สาเหตุของการประทานโองการของคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์อันนิซาซูเราะห์ที่สี่อายะห์ที่ห้าสิบเก้าสืบเนื่องจากครั้งที่แล้ว นะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไร เชิญท่านอาจารย์อามีรอนาได้ พบปะพี่น้องแล้วเชิญอธิบายสาเหตุของการประทานนะครับว่าเป็นอย่างไรเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านอาจารย์อามีรอนาครับสาเหตุของการประทานอะติอุลลอฮ์วะอะติอุรอซูล
อ๋อ อาจารย์ชริฟนิดหนึ่ง
ครับ
แหมบางทีมันคิดอะไรได้มันก็ก็เราก็ว่าไปเรื่อยคือชีอะห์เนี่ยไปไปมามาชักชักจะชักจะเอาใหญ่แล้ว
ยังไงอาจารย์ ยังไง
คืออูลิลอัมในองค์การเนี่ยตอนนี้มันใช้ไม่ได้สำหรับชีอะห์
อืม
เพราะอูลิลอัมณตอนนี้คืออูลิลอัมของมะฮดีหรือมุฮัมมัดบินฮัสซันอัลอัสการี อิหม่ามท่านที่สิบสองของเขา
อืมอืม
ทีนี้อูลิลอัม อยู่ในถ้ำ
อ๋อ
แล้วจะตออัตยังไง
ตามความเชื่อของชีอะห์เนี่ยนะ
อืม
อูลินอัมในที่นี้คืออิหมัม
อิหมัม
แต่ตอนนี้อิหมัมอยู่ในถ้ำ
อืมแล้วจะตออัตไง
แล้วจะเชื่อฟังกันอย่างไร เขาก็บอกผู้ผู้แทนผู้แทนอิหมัม
ก็ก็เลยไปปลุกคือเนี่ยอาจารย์ชริฟมัน
อ่าตัวแทนอิหมัม
พอมันเกิดช่องโหว่ก็สร้างความเชื่อใหม่ขึ้นมาตอนนี้ก็คืออาจารย์ชริฟโองการนี้ชัดเจนมีแค่สามสิ่ง ที่หลักๆที่อัลลอฮ์กล่าวอัลลอฮ์รอซูลผู้นำ
อืม อืม
ตามความเชื่อท่านผู้นำตอนนี้คือใครก็ตามที่มีอูลินอัมแต่ไม่มีวิลายะตุลฟากีฮ์กาเฟรชีอะห์ปลอมอีก
ยังไงนะเวลายาตุลฟากีฮ์เดี๋ยวไม่เข้าใจยังไง
คือชีอะห์เขาบอกว่า ผู้รู้ชีอะห์คนหนึ่งที่นคร
อืม
ที่เป็นลูกหลานนบีนะไม่อยากจะออกชื่อนะ
อืมอืม
เขาบอกว่าผมฟังเขาบรรยายเขาบอกว่า ชีอะห์คนใดก็ตามที่ไม่เชื่อฟังอิหร่าน
อิหร่าน
ชีอะห์คนใดก็ตามที่ไม่ยอมรับอำนาจการปกครองของอิหร่าน
อืม
คือชีอะห์ปลอมนั่นกาเฟรนะ
อ๋อ บังคับให้เชื่ออิหร่านเลย
เห็นไหมแล้ว คือกลายเป็นว่าโองการนี้ก็ใช้อะไรไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะอูลินอัมนอกจากคือนอกจากว่าต่อให้เชื่อฟังอูลินอัมในโองการนี้แล้วแต่ไม่เชื่อฟัง
อืม
วิลายะตุลฟากีฮ์ก็กาเฟรอยู่ดี
แต่ไม่ไม่เชื่อฟังการปกครองที่อิหร่าน
การปกครองของอิหร่านแล้วก็คำว่าเชื่อฟังเนี่ยก็ก็ใช้กับอิหม่ามไม่ได้
อืม
และที่สำคัญอาจารย์ชริฟที่เป็นปัญหาขัดแย้งของเขาคือ จริงๆโองการนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าเรื่องขัดแย้งกลับไปหาอัลลอฮ์และรอซูลแต่ชีอะห์ก็ยังฝืนโองการนี้ถ้าเรื่องขัดแย้งกลับไปหาอิหม่ามพอแล้ว
อัลลอฮ์วะรอซูล อืม
แต่ณตอนนี้อาจารย์ชริฟอิหม่ามไม่อยู่
ครับ เอายังไงเนี่ยกลับไปหาใครกลับไปหาตัวแทนอิหมัม
แล้วกลับไปไหน กลับไปไหนกลับไปหาตัวแทนอิหม่าม
อย่างนั้นไปอีก
คือมันขัดแย้งอาจารย์ชริฟ คุณบอกว่าการที่คนคนหนึ่งจะเป็นตัวแทนต้องมีลักษณะมะซูม
อ๋อ
อิหม่ามจะเป็นตัวแทนนบีได้คอลิฟะห์นี่ต้องมะซูมผมบอกไม่มะซูมไม่ได้
คือไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีบาปเลย
ไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีบาป ใครก็ตามที่มีบาปเป็นคอลิฟะห์ไม่ได้เป็นผู้นำไม่ได้เพราะจะเป็นตัวแทนนบี
อ่า อืม
ถ้าผมจะใช้ลูกลูกไม้กลับนะจะเป็นตัวแทนอิหม่ามแล้ว
ตัว
ที่อิหร่านมีบาปไหมล่ะ
มีเขาไม่เชื่อเราว่าเป็นมะซูมหรอก
เอาแล้วทำไมเป็นทำไมล่ะพอเป็นตัวแทนอิหม่ามแล้วมีบาปได้แต่พอเป็นตัวแทนนบีแล้วมีบาปไม่ได้
มีบาปได้ เออมัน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 ต้องเป็นตัวแทนเหมือนกันละมัน
ก็มันไม่ต่างกันละ
ใช่
อืม
ตัวแทนอิหมัมนี่คืออิหมัมหายเข้าถ้ำไปอันนี้
ใช่ อืม
เราไม่เชื่อหรอกนะเป็นอย่างนั้นแต่เอาเวอร์ชั่นการเล่าเรื่องเล่าชีอะห์
อืม ใช่ เวอร์ชันชีอะห์อิหม่ามมะฮดีอยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำ
แล้วก็เร้นกายผุผุโผล่อยู่แถวมักกะฮ์มั่งเขาว่า
นั่นน่ะสิ
บางทีหลงทางอะไรก็หาพอเรานิดหนึ่งพอดีผมดูดาวเทียม เป็นรายการชีอะห์
อืม
เชคอาลีโกรอนีผู้นำชีอะห์เขาก็เล่าว่าการทำฮัจญ์เนี่ยมีอยู่ปีหนึ่ง
อืม
ชีอะห์จากอเมริกาไปทำฮัจญ์ที่ซาอุดีแล้วก็ไปเดินหลงในเขา
อืม อืม
ไม่รู้ จะขอความช่วยเหลือจากใครก็เลยกล่าวว่ายามะฮดีมาดัดอะไรเขาว่ากันขอความช่วยเหลือต่อมะฮดีมะฮดีก็โผล่มา
อืม อืม
แล้วก็พูดภาษาอังกฤษสำเนียงอาริโซนาเนี่ยนะอาริโซนอะไรละเออเขามาจากเมืองอาริโซนาในอเมริกา
<laughs> อะไร อะไรโอ้โห
มีวิดีโอนะเดี๋ยวว่างๆจะเอามาเปิดให้ดูผมไม่ได้เอามาวันนี้
อ่า
มะฮดีจากเมืองอาริโซนาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
อือหือ
คือมะฮดีพูดได้ทุกภาษาแหละ
อ่าอ่าอ่าว่าไป
เก่งกว่านบีมูฮัมมัดนี่เล่าให้ฟัง
อ๋อเป็นอย่างนั้นไปนะปรากฏตัว
อืมทีนี้ ก็เลยนั่นแหละคือปัญหาของอูลินอัมในในความเชื่อของชีอะห์
นี้คริสเตียนเขาก็อ้างนะปรากฏตัวอะไรต่ออะไรของเขานะ
อืม ใช่ และที่สำคัญอาจารย์ชริฟ คือ ตอนนี้เนี่ย ในหมู่อุลามะชีอะห์ต่างคนก็ต่างอ้างว่าตัวเองเป็น ตัวแทนมาดีเป็นตัวแทนของอูลินอัม
อ้างใช่ไหม
ต่างคนต่างอ้างซิสตานีก็อ้าง ฮุเซนฟะตุฮุลลอฮ์ก็อ้าง
เห็นไหมเป็นอย่างนั้นนะ
ผู้นำฮิซบุลลอฮ์ก็อ้างโคเมนีก็อ้างคนนู้นก็อ้างอ้างกันไปอ้างกันมา
ไม่รู้จริงปลอมยังไง
ไม่รู้ของใครของจริง
คือมันผิดตั้งแต่ต้นแล้วอาจารย์แต่ว่าสมมติเราเห็นด้วยมีตัวแทนตัวแทนก็ไม่มะสุ่ม
อืม อืมนี่ตัวนี้ ก็ไม่มาซูม
แล้วตัวแทนก็อ้างความชอบธรรม
คืออย่าลืมเลยเขาบอกว่า คือผมจำได้อาจารย์ชริฟมีหลักฐานเลยในเว็บไซต์เขาเองก็แปลตอนที่มันมีการประท้วงที่อิหร่าน
อืม
ที่พวกพวกหัวอันชอบประชาธิปไตยพวกต้องการเสรีภาพพวกต้องการทำเพลงร้องเพลงในในอิหร่านเนี่ยเขาไม่พอใจรัฐบาลเชีย
ครับ อืม ครับ
ชุดนี้เขาเลยออกประท้วง อาลีคอตามี เป็นอดีตรัฐมนตรีของอดีตอดีตประธานาธิบดีของอิหร่าน
ประธานาธิบดีอ่า
แล้วก็เป็นอุลามะด้วยเขาบอกว่าการไม่เชื่อฟังวิลายะตุลฟากีฮ์เนี่ย
อืม
เขาเท่ากับว่าไม่เชื่อฟังฮุเซน ไม่เชื่อฟังฮุเซนก็เท่ากับไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์
กาเฟตอืม
ก็กาฟิร
ครับ
คำถามก็คือว่า แล้วถ้าวิลายะตุลฟากีฮ์มันขัดกันล่ะจะให้เชื่อฟังใครอ่ะ
เออไอการไอการข้าราชการปกครองอ่ะ
อืม การปกครองฟัตวาขัดกัน
อืมวินิตอบคำถามขัดกันเองในเรื่องสำคัญที่สุดของศาสนาลอง
จะให้เชื่อฟังใคร อืม ใช่ เอาเป็นว่าโคเมนีก็ตอบอีกแบบอาลีคอมาเนอีก็ตอบอีกแบบ
อืม
แล้วตัวแทนมาดีตอบไม่ตรงกันแล้วคำว่าเชื่อฟังไปไหนอีกเนี่ยโอ้โหมัน
โอ้
คือพอมันเน่าตั้งแต่ประทานโทษพอมันมันผิดตั้งแต่หัวตั้งแต่ความเชื่อเรื่องอิหม่ามะมันก็ก็พังลงมาถึง
เละ ใช่
ระบบวิลายะตุลฟากีฮ์
อืมอ้าง
อืมนี่คือคือประเด็นที่เป็น
อ้างความเป็นตัวแทน
ข้อบกพร่องของเขา เพราะฉะนั้นพื้นฐานเลยก็คือว่าชีอะห์ชอบถามจะให้เราตอบให้ได้ ชอบไปถามมุสลิมอุลินอัมของคุณนี่ใครบอกชื่อได้ไหม
อ่าอ้าวอาจารย์สาเหตุของการประทานอายะนี้
อ่า สาเหตุของการประทาน
นี่แหละเราต้องรู้
สาเหตุของการประทานเราเราเราต้องรู้เอาแต่ว่าเราเราตอบได้พื้นฐานคือสาเหตุของการประทานนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าโองการนี้มันเป็นโองการอามโองการกว้าง
กว้าง
อูลินอัมอย่างที่บอกมันหมายถึงผู้ที่ถูกมอบหมายให้รับผิดชอบในกิจการงานของท่าน ถ้าคุณถามว่าอูลินอัมของคุณคือใครพี่น้องถามกลับแล้วจะเอาอูลินอัมเรื่องอะไร
เอาผมบอกเอาเอากิจการงานในประเทศไทยที่เกี่ยวกับมุสลิม
อูลินอัมในประเทศไทยก็ถ้ากิจการงานมุสลิมจริงๆก็ท่านจุฬา
จุฬาราชมนตรี
จุฬารัฐมนตรีอูลินอัมของครอบครัว
อืม ก็
ก็คือสามี
สามี
ถ้าอูลินอัมของการปกครองของโลกมุสลิมตอนนี้ไม่มี
ยังไม่มีอ่า
ตอนนี้ไม่มีคุณอย่ามาอ้างว่าไม่มีแสดงว่าอันนี้ของคุณก็ไม่มี
อืม
ก็อิหม่ามคุณก็ไม่อยู่แล้วก็อ้างได้
ก็ไม่อยู่ตัวแทนก็ขัดแย้งกัน
ทีนี้ถ้าจะอ้างถ้าจะถามเอาถ้าจะเอาง่ายๆถ้าคุณต้องการหมายถึงคอลีฟะห์ก็ตอบอูลินอัมก็อบูบักรอุมัรอุสมานอาลี
ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร
แล้วก็เราเคยตอบไหมเฮ้ยไม่ใช่กันละไม่ใช่ยังไงล่ะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่เชื่อไง
ก็ไม่เชื่อตั้งแต่ต้นแล้ว
อืมก็ไม่ก็ไปเชื่อตั้งแต่ต้นแล้วอัลลอฮ์ตั้งก็พูดยังไงก็ไม่ฟัง
นั่นแหละเอาความเชื่อมาเป็นหลักฐาน
เพราะฉะนั้นนี่นี่นี่ ให้ให้ให้เบสิกแก่พี่น้องให้ตอบง่ายๆเพราะพี่น้องหลายคนถามผมว่าจะตอบยังไงถ้าถูกถูกถามอย่างนี้
ครับ อืม
บางทีไม่รู้ก็ให้ถามกับจะเอาอูลินอัมไหน
อืมจะเอาอูรินอัมแบบ
จะเอาอูลินอัมไหน
ในในเรื่องไหน
ในเรื่องไหนเพราะอย่าลืมว่าในการสงครามอูลินอัมก็คือแม่ทัพ
ใช่ต้องเชื่อฟัง
และนี่คือสาเหตุของการประทานโองการนี้
คนที่เป็นลูกทัพต้องเชื่อฟังแม่ทัพ
นี่นี่คือสาเหตุของการประทาน มีหะดีษอยู่ในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรี
อ่าสายรายงานเชื่อถือได้อยู่แล้ว
สายรายงานที่ถือได้
ตรวจสอบ
รายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวไว้ว่าอะตีอุลลอฮะวะอะตีอุรรอซูลวะอูลิลอัมริมินกุม
อืม อืม
กอลานะซะลัตฟีอับดุลละฮ์อิบนุฮุซาฟะตับนิกอยส์อิบนุอาดี
อืม
โองการนี้ถูกประทานลงมาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอับดุลลอฮ์ อิบนุฮุซาฟะอิบนุกอยส์อิบนุอาดีเป็นซอฮาบะห์
อืม ครับ
อิสอิสบะอาซะฮุนนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีซะรียะติน ถูกประทานลงมาในเรื่องของอับดุลลอฮ์ อิบนุฮุซาฟะห์เนี่ย
ครับ
เมื่อคราวที่ท่านนบีส่งเขาไปในเขาเรียกพันธกิจในการสงครามที่ชื่อว่าซะรียะห์
ครับ
นี่คือหะดีษในบุคอรีหมายเลขที่สี่ห้าแปดสี่ยังไม่พอจะสริปชัดชัดกว่า
อือฮึ
ท่านอาลีได้รายงานมา
อาลี
รายงานถึงสาเหตุสาเหตุของเรื่องนี้ เป็นหะดีษในบุคอรีเหมือนกันอัลอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลา บะอัสบะอัซันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะรียะตันฟัสตะมะลารอจุลันมินัลอันซอรี
อืม
วะอะมะรอฮุมอัยยุตีอูฮู
อือฮึ
ท่านอาลีบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ส่ง ส่งคนเมื่อกี้
ครับ
คนเมื่อกี้ที่อิบนุอับบาสพูดอับดุลลอฮ์บินฮุซาฟะห์ได้ส่งไปในสงครามซะรียะห์ครั้งหนึ่ง แล้วก็ท่านนบีเขาเรียกว่า ท่านนบีได้สั่งให้เขาเรียกลูกพล
ครับผม
เชื่อฟังเขาในฐานะที่เขาเป็นแม่ทัพ
แม่ทัพได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพ
แม่ทัพ ใช่แต่ว่าเกิดข้อขัดแย้งกัน ในหมู่ระหว่างคือเขาเรียกในหะดีษบอกว่าชายชาวอันซอรคนหนึ่ง
อือฮึ
คือไปทำให้เขาเรียกไปไปทำอะไรบางอย่าง ฟากอเอ่อฟากอดีบะทำให้แม่ทัพคนนี้โกรธ
โกรธอ๋อ
ไปไปทำไปทำให้แม่ทัพคนนี้โกรธคือมีมีปัญหาขัดแย้งกันฟากอลาแม่ทัพก็กล่าวไว้ว่าอะไลซะอามารกุมุนนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันตุตีอูนี
อ่า
เขาถามแกแม่แกลูกพลของเขาว่านบีไม่ได้บัญชาท่านให้เชื่อฟังฉันเหรอ
ใช่ชื่อ
ที่ที่ออกมาเนี่ย
ใช่
ก็ลูบาลาพวกเขาก็ตอบว่าใช่
อ่า
ทีนี้แม่ทัพคนนี้อยู่ในอาการโกรธอาจารย์ชริฟเขาก็
ทำไมไงทำไง
กอลา ฟัจมาอูลี ฮะตบันจงไปหาไม้ฟืนมา
ให้ฉัน
จงไปหาไม้ฟืนมาให้ฉัน
อืม
ฟะกอลาเอากีดูนารอน
จุดไฟเลย
จุดไฟเลย ฟะเอากีดูฮาพวกนี้ก็จุดจุดตามคำสั่งจุดตามคำสั่งแล้วก็เขาก็กล่าวว่าอุดคูลูฮากระโดดเข้ากองไฟซะ
อืม อ่าฮะ เข้าไปในกองไฟเลย
เนี่ยนี่คือสาเหตุ
<laughs> เออ
สาเหตุของความโกรธ
นี่แม่ทัพโกรธนะแม่สั่งสั่งสั่งมั่วเลย
แม่ทัพโกรธ สั่งมั่วสั่งมั่ว
อืม
ฟะบะลากอนนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอละเราดะคอลูฮามาคอรจูมินฮาอิลายอมิลกิยามะติ
แต่ว่า
เรื่องนี้เนี่ย
ไปถึงท่านนบี
ทราบถึงท่านนบีทราบถึงหูท่านนบีท่านนบีก็ตอบเขาเรียกบอกว่าถ้าพวกท่านเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งแบบนี้คือโดยการกระโดดเข้ากองไฟเนี่ย
ท่านจะ
ท่านจะไม่ได้ออกมาอีกเลยจนถึงวันกิยามะห์
คือท่านตกนรกอะว่าง่าย
คือตายอ่ะเออว่างั้นอ่ะตกนรกอ่ะ
ยุ่งเลยนะ
แล้วท่านก็บอกไว้ว่าอัตตออะตุฟิลมารูฟการเชื่อฟังคือการเชื่อฟังที่อยู่บนความ
ดีงาม
เรื่องที่ดีงามเท่านั้นหะดีษนี้อยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีหมายเลขที่สี่สามสี่ศูนย์
อืม นี่คือสาเหตุ
นี่คือสาเหตุของการประทานอาลีเองรายงานนี้ไม่ได้เข้าใจเลยว่าคือตัวเองอ่ะ
อืม โอ้โหท่านอาลีรายงานนะเนี่ย
อืม
ไม่เกี่ยวกันเลย เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อฟังผู้นำ
อืมใช่อย่าเชื่อฟังผู้นำที่ผิด
ที่ผิดที่ขัดแย้งกับอัลลอฮ์และรอซูลเห็นไหม
อืมใช่
ตรงเนี้ย
เพราะฉะนั้นโองการนี้เนี่ยโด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 ยเขาเรียกโดยสาเหตุถูกประทานลงมาเพื่อที่จะสอนเราเกี่ยวกับการเชื่อฟังผู้นำที่พวกท่านถูกแต่งตั้ง
อืม
การเชื่อฟังต้องเชื่อฟังแต่ถ้าขัดแย้งฟาอินตานาซะตุมฟีชัยอินฟารุดดูฮุอิลัลลอฮิวะรอซูล บรรดาซอฮาบะห์ขัดแย้งกับผู้นำตัวเอง
อืม
ผู้นำไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้าย
อาจารย์อายะ
จะสั่งให้กระโดดเข้ากองไฟไม่ได้
อายะเนี่ยอาจารย์ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมคือมันมีความหมายบ่งบอกในตัวเลยว่า
อืมครับ
มันจะต้องมีการขัดแย้งกัน
ก็ใช่
ระหว่างผู้ที่เป็น
ไม่งั้นจะพูดว่าขัดแย้งทำไมอืม
ใช่ ทีนี้ตามหลักความเชื่อของชีอะห์นะท่านอาจารย์อามีน
อืม
อิหมัมกับนบีเนี่ยมันขัดแย้งกันไม่ได้
ขัดแย้งกันไม่ได้
อิหมัมกับนบีสอนนะสอนสิ่งเดียวกันขัดแย้งกันไม่ได้เด็ดขาดแต่คำถามคือและอัลลอฮ์ถ้าอิหมัมกับนบีขัดแย้งกันไม่ได้อย่างเด็ดขาดเนี่ยนะ
อืม ใช่อืม อืม
และอัลลอฮ์จะพูดว่าฟะอินตานาซะตุมถ้าเจ้าขัดแย้งกันเนี่ย
สะตุมใช่ขัดแย้ง ก็กลับ
กลับไปหาอัลลอฮ์กับ
คือคือสำนวนนี้บ่งอย่างเป็นในว่าถ้าเจ้าขัดแย้งแม้กระทั่งกับตัวผู้นำเจ้า
ใช่ผมเอาหะดีษมาประกอบด้วยไง
อืมใช่อืม
มาประกอบด้วยว่าขัดแย้งกันเนี่ยขัดแย้งแม้กระทั่งกับผู้นำ
ใช่ อืม
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเวลาเรามองโองการหนึ่งโองการใดอย่ามองเดี่ยวๆ
อืม
คือมองโองการอัสบาบก็สาเหตุการประทานก็ไม่พูดแล้ว
อืม
ว่ามันลงมาจากอะไรและในขณะเดียวกันโอกาสสาเหตุการประทานที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้หะดีษสาเหตุการประทานโองการนี้ก็ยังเป็นความหมายกว้างๆยังยังพูดในเรื่องของผู้นำที่พวกท่านถูกมอบหมาย
อืม ครับ
ถ้าชีอะห์ต้องการที่จะถกเถียงประเด็นเรื่องของผู้นำ โอเคอูลิลอัมรตรงนี้ก็กินความถึงผู้นำรัฐด้วยผู้นำรัฐอิสลามผู้นำการปกครองอิสลามด้วย
อืม ครับ ตามระแบบเออคือ
ตามตามแบบที่ของเราเชื่อ
อ่าครับ
คำถามก็คือว่าก็จำเป็นที่จะต้องไปเอาหะดีษอื่นๆมาขยายที่ท่านนบีได้พูดถึงเรื่องของผู้นำ
มาขยาย คือเรื่องเดียวกันอะหะดีษเรื่องเดียวกันอะไม่ใช่ว่ามั่ว
เรื่องเดียวกัน ไม่ใช่ว่ามาเอาอยู่ต้นเดียวแล้วก็อย่างอื่นฮะอย่างอื่นบานีอุมัยยะห์ปลอม
ๆใช่ อืม
ถ้าเล่นอย่างนี้ก็อย่าคุยแต่แรกดีกว่า
คือถ้าพี่น้องเวลาเราบอกว่าเอาหลักฐานอื่นมาขยายเนี่ยหลักฐานอื่นในที่นี้คือหลักฐานเรื่องเดียวกันนะ
อืม
ไม่เหมือนที่แนวทางชีอะห์ใช้นะเอาหลักฐานที่ไม่เกี่ยวกันเลย
อืม อืม ใช่
มาสนับสนุนไม่เกี่ยวกันเลยนะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
ต้องเกี่ยวกัน
หะดีษโองการดังกล่าวนี่มันเป็นโองการกว้างๆ
อืม
ต้องการจะสอนเราถึงแบบอย่างของการอยู่ภายใต้การบังคับบัญชา
อืม
ตัวผู้นำจะต้องปฏิบัติต่อลูกพลของตัวเองอย่างไรจะต้องไม่สั่งในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จะต้องไม่สั่งในสิ่งที่ละเมิดกับอัลลอฮ์
ครับ
และตัวของลูกพลเองก็จะต้องไม่ฟังในสิ่งที่ละเมิดต่อหลักการศาสนา
อืม
ซึ่งหะดีษจำนวนนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็มีอย่างเช่นหะดีษหนึ่งท่านนบีว่า อัสซัมอุวัตตออะตุอาลามัรอิลมุสลิมีฟีมาอะฮับบะวะกะริฮะ
อืม
คือมุสลิมเนี่ยถูกบัญชาใช้ถูกสั่งให้เชื่อฟัง และจงรักภักดีต่อผู้นำ ในสิ่งที่ตัวเองรักหรือเกลียด
ก็ตาม
ต่อผู้นำที่ตัวเองรักหรือเกลียดก็ตามก็ต้องเชื่อฟัง
อือฮึ
มาลัมยุมัรบิมะซียะตินตราบใดที่ผู้นำไม่ได้ใช้ให้ท่านทำชั่ว
อืม
ท่านต้องฟัง
ครับ
สมมุติว่าเกลียดหน้าผู้นำคนนี้
อือฮึ
เกลียดหน้าอุลินอัมคนนี้
แต่เขาสั่งให้
แต่ถ้าเขาสั่งทำไม่ดีก็ต้องวาญิบต้องฟัง
เขาไม่เพราะเขาไม่ได้สั่งในสิ่งที่เป็นความชั่ว
อืม ใช่ฟาอิซาอุมิรบิมะซียะตินฟะลาซัมอะวะลาตออะตะ
พลาด
ถ้าเขาสั่งในสิ่งชั่วร้ายไม่มีการเชื่อฟังไม่มีการต่ออะนี่หะดีษมาขยายเพิ่มชัดเจนว่าอูลิลอัมรตรงนี้ไม่ใช่อาลีไม่ใช่อิหม่ามสิบสองแล้วเพราะนบีเปิดเปิดช่องให้เห็นแล้วว่าจะจะอาจจะมีผู้นำที่สั่งไม่ถูกสั่ง่อ่า
เพราะว่าอิหมัมพลาดไม่ได้ ที่ ใช ถูกต้อง
ถ้าสมมติผู้นำอูลิลอัมรตรงนี้หมายถึง อาลีซึ่งไม่มีข้อผิดพลาดอยู่แล้วนอกจากอัลลอฮ์จะสั่งให้กลับไปหาอาลีก็พอแล้ว
อืม
นบีก็จะไม่จำเป็นต้องพูดอย่างนี้
ใช่เพราะอันนี้หะดีษมาขยายบ่งบอกชัดเจนว่าผู้นำอาจจะมีผิดพลาดได้
อืม ใช่ อืม
และผู้นำที่สาเหตุของการประทานกุรอานโองการนี้ผู้นำคือผู้นำแม่ทัพ
ใช่ ผู้นำไม่ทับ
แล้วผิดพลาดไหมพลาดไปสั่งให้ลูกทัพกระโจนเข้ากองไฟอ่ะ
ผิด อืม อาจารย์ชริฟ การเชื่อฟังผู้นำก็จะต้องมีเงื่อนไข
ครับ
การเชื่อฟังผู้นำอย่างที่เราเคยพูดกันเสมอว่าอิสลามเนี่ยไม่ส่งเสริมเรื่องการปฏิวัติการล้มอำนาจการก่อจลาจลจะฆ่าจะปฏิวัติผู้นำเพราะมันเป็นการทำให้เกิดฟิตนะห์แต่ว่าอิสลามส่งเสริมให้แก้ปัญหา
อืม แก้ปัญหา
แก้ปัญหาผู้นำชั่วคุณต้องแก้แต่แก้ยังไงก็ได้อย่าให้เป็น
ครับ
ล้มตาย เหมือนที่เป็นที่ลิเบียที่เป็นที่
เกิดเขาเรียกเกิดความเสียหายมากกว่า
ใช่เกิดขึ้นความเสียหายแต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนว่าอิลลาอันตะเรากุฟรันบาวาฮันอินดะกุมมินัลลอฮิฟีบุรฮานุน
อืมอืมอืม
ท่านนบีบอกว่าการเชื่อฟังผู้นำเนี่ย
ครับ
จะถึงที่สุดก็คือเว้นแต่ท่านเนี่ยเห็นการปฏิเสธศรัทธาอันชัดแจ้งคือเขาตกมุรตัดเลยอะ
นั่นแหละไม่ไม่ต้องอะไรแล้วไม่ต้องเชื่ออะไรแล้ว
โดยที่ท่านเนี่ยนะได้ตรวจสอบพวกเขาเนี่ยด้วยคัมภีร์ของอัลลอฮ์แล้ว
อืม
ในสายตาของท่านเนี่ยพวกเขาตกศาสนา ตามมาตรฐานของคัมภีร์ของอัลลอฮ์แล้วเนี่ย
อืม
ตรวจสอบแล้วไอ้นี่ก็
ไม่ต้องเชื่อแล้ว
ไม่ต้องเชื่อแล้วก็ต้องต้องสู้กันไป
ต้องสู้กันอ่า
ซึ่งผู้นำแบบนี้ก็อาจจะเป็นกรณีที่ยากหน่อยถ้าจะเจอ
ครับทีนี้สู้กันไปปุ๊บมันก็มี
อืม
step จะสู้
ก็ก็ step ก็จะต้องมี
ความเสียหายกับสิ่งที่ประโยชน์ที่จะได้รับอันไหนมากกว่า
ทีนี้ ตรงนี้ชัดเจนว่านบีกำลังพูดถึงผู้นำกว้างๆไม่ว่าผู้นำคนนั้นจะดีหรือจะชั่วต้องอยู่ใต้กฎเดียวกันคือต้องเชื่อฟังในสิ่งที่ดีเท่านั้น
อืม ครับ
แต่นบีก็ได้สัญญาบอกอย่างเป็นในและจะมีผู้นำชั่ว
ครับ เอาหะดีษมาขยายกันหะดีษที่เรียกเรื่องผู้นำประเด็นเดียวกันเนี่ย
อย่างเช่นไอ้วัสซัมอิวัตตออะติวะอินอับดุลฮะบาชียุน
อืม
จงเชื่อฟังผู้นำแม้ว่าเขาจะเป็นทาสอบิสซิเนีย ก็ชัดเจนอีกว่าไม่ใช่สิบสองอิหม่ามที่เป็นกูเรชเนี่ยอบิสซิเนีย
ทำไมหะดีษหะดีษตัวนี้บ่งอะไรอาจารย์แม้ว่าจะเป็นทาสจากอบิสซิเนียเหรอ
บ่งว่า ใช่แสดงว่าผู้นำตรงนี้ไม่ได้ผูกขาดเรื่องของลูกหลานนบีเลยทั้งสิ้นแล้ว
เพราะตามหลักความเชื่อชีอะห์เนี่ยผู้นำจะต้องมาจาก
กูเรช
กุเรชแต่แต่หะดีษต้นที่อาจารย์อามีนยกไปนบีสั่ง
บันีฮาชิม ทาสอบิสซิเนียไม่ใช่อาหรับไม่ใช่กูเรชแล้ว
นบีสั่งให้ตามผู้นำแม้ว่าผู้นำจะเป็นทาสที่มาจาก
ทาส อบิสซิเนียก็
อบิสซิเนียชัดเจนเลยว่า
ท่านต้องเชื่อฟังบนเงื่อนไขเดิมๆที่บอกว่าเขาจะต้องไม่สั่งให้ท่านทำชั่ว
อืมเพราะตามความเชื่อชีอะห์เนี่ยนะผู้นำเนี่ยต้องมาจากกุเรชเท่านั้น
อืม มาชูกูเรช
ตามความเชื่อชีอะห์นะซึ่งมันขัดกับหะดีษอีกต้นหนึ่งนบีบอกว่าจงเชื่อฟังผู้นำแม้ว่าจะมาจาก
ใช่ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรวมหะดีษนะหะดีษสิบสองคอลิฟะห์ที่บอกว่าทั้งหมดจะมาจากกูเรชมันเป็นช่วงหนึ่งที่นบีจะบอกจะมีการปกครองที่กูเรชปกครอง
อบิสซิเนียเป็นทาส อืม
แต่จากหะดีษนี้ก็จะบ่งอีกว่าในช่วงเวลาหนึ่งกูเรชก็จะเสียอำนาจพวกอื่นก็จะปกครองต่อเพราะอบิสซิเนียก็จะขึ้นปกครองต่อ
อืม ใช่ อืม
ก็ก็มี
คือหะดีษสิบสองคอลิฟะห์เนี่ย
อืม
มาจากกุเรช
มาจากกูเรช
ก็กับช่วงนั้นที่นบีบอกกันแหละก็คือหะดีษเนี่ยเราเข้าใจให้ถูกว่านบีพูดว่าจะมีสิบสองคอลิฟะห์
ก็ช่วงนั้นใช่ อืม อืม
แล้วก็จะมาจากกุเรชก็ก็ไม่ผิดอะไร
จะมาจากกูเรชก็ไม่ผิดอะไรแต่ไม่ได้แปลว่ายันกิยามะห์กูเรศปกครองอยู่พวกเดียว
แต่ อ้าวไม่ใช่เวลาพ้นจากสิบสองไปแล้วนบีไม่ได้พูดว่าจะเกิดอะไรยังไงใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็ใช่นบีก็ได้พูดต่อแม้กระทั่งว่าจะมีอบิสซิเนียเป็นทาสมาปกครองท่านก็ต้องเชื่อฟัง
นั่นน่ะสิ ไปไปหักล้างความเชื่อชีอะห์เลยตรงนี้
ก็ไปหักล้าง เพราะอย่าลืมอาจารย์ชริฟในประวัติศาสตร์อิสลามผู้ปกครองที่เป็นทาสก็มี
ทาสอาบิสซิเนีย อืม
ราชวงศ์มามาลุกสมัยสงครามครูเสดก็ปกครองในสมัยที่มองโกมาบุกรุกโลกมุสลิมเข็นฆ่าโลกมุสลิมพวกมามาลุก
ครับ
พวกนี้ก็เป็นทาสมาก่อนราชวงศ์ทาสในอินเดียราชวงศ์ทาสในอียิปต์ราชวงศ์ทาสมีก็เป็นไปตามที่นบีบอก
อืม นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในขณะที่บรรดาชีอะห์อิหมัมสิบสองเนี่ย
ใช่ อืม
อ้างว่าอิหมัมคนที่สิบสองเนี่ยหายเข้าถ้ำ
อืม
กลัวกลัวตัวเองจะถูกทำอันตรายแต่ขาหารู้ไหมหน้าที่อิหมัมต้องนำทัพนะอาจารย์อามีน
ใช่ อืม ต้องนำทัพต้องสอนศาสนา
แต่แม่ทัพดันหนีเข้าถ้ำเนี่ย
อาจารย์ชริฟผมเนี่ย
มันจะยังไงกัน
ชอบใจกับคำพูดของท่านอิบนุตัยมียะห์ที่เราพูดกันเมื่อคืนวานว่า
อืม
ท่านอิบนุตัยมียะห์บอกว่าแม้กระทั่งระบบการปกครองที่เลวร้ายเนี่ย สมมติว่าคุณคิดระบบการปกครองของยาซีดเลวร้าย
อืม
ระบบการปกครองของซัดดัมฮุเซนที่ท่านคิดว่าเลวร้าย
เลวร้ายนะ
มันยังมีกฎหมายมันยังมีกระบวนการยุติธรรมบ้างแม้ว่าจะเล็กน้อย
มากกว่า
แต่ระบบที่คุณอ้างระบบอิมามะห์ที่คุณอ้างว่าอัลลอฮ์ตั้งมาเพื่อจะไม่ให้อุมมะห์หลงทางที่คุณพูดสวยหรูมากแหละไม่เคยเป็นผลอะไรเลยไม่เคยทำให้กฎหมายมีอยู่เลยและที่สำคัญระบบนี้ณตอนนี้ผู้นำหายไปแล้ว
อืม อืม นั่นน่ะสิอาจารย์
ซัดดัมฮุเซนซึ่งมันเลวมันเลวร้ายนี่อย่างน้อยตอนที่เขาปกครองก็ยังมีกฎอยู่บ้าง
ยังมี ยังมีกระบวนการยุติธรรมอยู่บ้าง
ยังมีกระบวนการยังมีศาลอยู่บ้างผู้นำก็ไม่ได้มุดถ้ำ
ยังสู้อ่ะ
เพราะฉะนั้นท่านอิบนุตัยมียะห์จึงบอกว่าเหลวไหลที่ท่านจะบอกว่าอัลลอฮ์ได้ตั้งระบอบนี้ขึ้นมาเพื่อเยียวยาอุมมะห์แต่อัลลอฮ์ไม่เคยสร้างเงื่อนไขที่จะเยียวยาอุมมะห์ด้วยระบอบนี้เลย
แล้วก็ กลับให้อิหม่ามหายเข้าถ้ำไปอีกแล้วอิหม่ามกลัว ทั้งๆที่อิหม่ามต้องเป็นแม่ทัพทั้งๆที่อิหม่ามต้องเป็นแม่ทัพนำทัพ
หมดเวลาแล้วอาจารย์ชริฟ อืม
ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยสำหรับผู้ที่มีสติปัญญาที่จะใคร่ครวญ โดยเฉพาะผู้ที่อ้างว่าตัวเองจะยึดตามแบบฉบับของลูกหลานท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกว่าจะได้พบกันในครั้งต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์
อืม
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์